ในปัจจุบันประเทศไทยได้ประสบปัญหาหมอกควันปกคลุมและเกิดมลพิษทางอากาศเป็นประจำทุกปี โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่งทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่ทางการเกษตร เช่น ข้าวนาปี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และอ้อยโรงงาน ซึ่งการเผาหลังการเก็บเกี่ยวดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกและโลกร้อน รวมถึงการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ทางหน่วยงานของรัฐจึงให้ความสำคัญเป็นวาระแห่งชาติ ที่ทุกคนต้องตระหนักถึงปัญหา และช่วยกันป้องกัน ระงับ แก้ไข โดยการนำความรู้ไปปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร เช่น การไถกลบตอซังในนาข้าว การขยายพันธุ์พืชปรับปรุงบำรุงดิน และพืชใช้น้ำน้อย การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทดแทนในการเผา เช่น การทำปุ๋ยหมัก การเพาะเห็ดนางฟ้าเพื่อเพิ่มมูลค่า จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทำให้เกิดเป็นรายได้แก่เกษตรกรในพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ในชื่อ เกษตรกรโคราชยุคใหม่ ร่วมใจไม่เผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งได้มีกิจกรรมที่จัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทดแทนการเผา ให้เกษตรกรได้เรียนรู้สองกิจกรรมได้แก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า โดยมีนายสมอาจมีนสิงห์ อาสาสมัครเกษตรตำบลอุดมทรัพย์ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ โดยให้เกษตรกรได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในชุมชน และกิจกรรมทำน้ำหมักชีวภาพ การทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย โดยผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ โดยให้เกษตรกรทำน้ำหมักชีวภาพ ใช้เองในครัวเรือน เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และลดต้นทุนการผลิตได้ ซึ่งสามารถลดการเผาในพื้นที่การเกษตรได้อย่างครอบคลุม ช่วยลดมลภาวะในพื้นที่ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา และเกิดประโยชน์กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพ์ใจถิ่นโคกสูงนะคะ เป็นเกษตรกรหมู่หกตำบลอุดมทรัพย์นะคะ วันนี้มาร่วมกิจกรรมของทางเกษตรนะคะ คืองดการเผานะคะ กิจกรรมวันนี้ดีมากเลยค่ะนำไปใช้ที่สวนได้ อย่างเช่น ฟางนะคะ เมื่อก่อนเราจะจุดเผาทิ้ง เราก็ได้เอามาแปรรูปใหม่ค่ะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นโดยการทำเห็ด ต่อมาที่มีประโยชน์สุดๆกับสวนเราก็คือ การทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ ปกติที่สวนจะไม่ค่อยทำคือซื้อมาซื้อแบบสำเร็จรูปมา มันก็ทำให้มีต้นทุนสูง แต่ว่าวันนี้ได้ลองทำค่ะ มันมีหลายสูตรมาก สามารถนำไปใช้ที่สวนได้เลย เพราะว่าที่สวนไม่ใช้เคมีค่ะ มันเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้เพื่อนๆมาร่วมด้วยกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ